กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่ 5 เรื่องแสนพิศวาสลูกหนี้ที่รัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วครับลุงดำ ร่างหนาของผู้สูงวัยหันมาพยักหน้ารับหลังลูกน้องเข้ามารายงาน ก่อนจะหันไปทางฝ่ายที่ยืนตรงข้าม ยินดีอีกครั้งที่เราได้ร่วมธุรกิจกัน เช่นกันครับ ฝากบอกนายของคุณด้วย ครั้งหน้าเราจะขอเพิ่มสินค้า ราคาไม่เกี่ยง ได้ครับ ทั้งสองฝ่ายสัมผัสมือกันแน่น ก่อนที่จะแยกกันไปขึ้นรถของแต่ละคนที่มีลูกน้องยืนคอยคุมเชิงอยู่ เหตุการณ์ทั้งหมดได้ถูกสายตาสองคู่จับจ้องอยู่ในมุมมืดตลอดเวลา นายลือศักดิ์ส่งลูกน้องมาตามเคย บุรุษที่หนุ่มกว่าเอ่ยขึ้น ผู้กอง ทำไมเราไม่ขอกำลังเสริมจับมันเลยล่ะครับ จ่าทนงถามขึ้น หลังจากที่รถบรรทุกคันสุดท้ายวิ่งหายไปในความมืด ทั้งสองจึงออกมาจากที่ซ่อน ผู้กองชลัดมองตามท้ายรถ ก่อนจะหันมาตอบคำถามของผู้ใต้บังคับบัญชา ผมไม่อยากคว้าน้ำเหลวเหมือนคราวที่แล้ว จับได้แค่ของหนีภาษี ยังไงผมก็จะต้องหาหลักฐานเอาผิดเรื่องยาเสพติดให้ได้ จ่าทนงมองหน้าคมของผู้บังคับบัญชา อดคิดไม่ได้ว่าลูกชายผู้กำกับอย่างเขาทำไมจะต้องมาทำงานที่เสี่ยงอันตรายถึงเพียงนี้ ด้วยบารมีของบิดา มันง่ายนิดเดียวที่เขาจะนั่งทำงานที่โต๊ะ หรือไม่ก็ดูแลคดีเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอันตรายขนาดนี้ ทำไมผู้กองต้องอาสาทำคดีนี้ด้วยครับ ตั้งแต่ผมเป็นตำรวจมา ไม่เคยเห็นใครหาหลักฐานจับนายลือศักดิ์ได้สักคน ไม่ถูกยิงตายก็เกิดอุบัติเหตุตาย หรือเบาสุดก็ถูกย้าย ก็เพราะเป็นอย่างนี้นะสิ ผมถึงอยากจะเป็นคนจับนายลือศักดิ์เข้าคุกให้ได้ เรารู้ทั้งรู้ว่าเบื้องหลังเขาทำสิ่งผิดกฎหมาย แต่กลับจับเขามารับโทษไม่ได้ แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไม ถ้าจ่ากลัวจะถอนตัวจากคดีนี้ก็ได้ ผู้กองชลัดเห็นใจผู้ที่อาวุโสกว่า แต่มียศน้อยกว่า ไม่ครับ ถึงผมจะเป็นแค่จ่าแก่ๆ ผมก็จะทำงานให้คุ้มกับภาษีของประชาชน สองนายตำรวจไทยสบตากันด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เมื่ออุดมการณ์ตรงกัน เราจะจับนายลือศักดิ์มารับโทษให้ได้ อ้าว นี่ พวกแกเอาไปแบ่งกัน ชายสูงวัยที่ใครๆก็เรียกว่าลุงดำ วางเงินลงบนโต๊ะ เป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ขอบคุณครับ แล้วงานหน้าเมื่อไหร่ครับ ชายในชุดดำเดินเข้ามาหยิบเงินบางส่วน แบ่งก่อนจะโยนไปให้ลูกน้องที่อยู่ด้านหลัง แล้วฉันจะบอกอีกที งานต่อไปมันอาจจะไม่หมูอย่างนี้ ยังไงพวกแกก็ระวังตัวด้วยอย่าประมาท แยกย้ายกันไปพักผ่อนซะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว ครับ ยังไม่ทันที่ผู้ชายทั้งหลายคนจะก้าวออกจากห้อง ชายอีกคนก็วิ่งสวนพรวดเข้ามาด้วยความตกใจ ลุงดำ แย่แล้ว ผู้ที่เข้ามาใหม่ละล่ำละลักบอก พร้อมกับอ้าปากหอบหายใจ อะไรของเองวะ ไอ้แผน ทำหน้าตาตื่นอย่างกับไฟไหม้ ใช่แล้วพี่ ไอ้ยันโทรมาบอกว่า ตอนนี้ไฟกำลังไหม้ที่โกดังใหญ่ครับ ลุงดำ ว่าไงนะ ลุงดำหันมาตะคอกถามทันที ไฟไหม้โกดังใหญ่ครับ เท่านั้นเอง บุรุษทั้งหมดก็กรูกันออกจากห้องไปในทันที ปวินมองดูเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่กำลังทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้น แสงสว่างจากไฟที่กำลังลุกไหม้ เริ่มมอดดับไปบ้างแล้วในบางจุด ปวิน เป็นไงบ้าง ปวินหันมาทางเสียงถาม ลุงดำมายืนอยู่ข้างด้านของเขา ด้านข้างของเขา สายตาจ้องมองไปยังอาคารหลังใหญ่ที่ถูกไฟไหม้ไปมากกว่าครึ่ง โชคดีที่ผมมาทัน และย้ายของออกไปได้ก่อนที่พวกเจ้าหน้าที่จะมาครับ ค่อยยังชั่วหน่อย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมว่าคงจะเป็นฝีมือใครบางคน คำตอบของปวินทำให้ผู้อาวุโสกว่าหันกลับมามอง ปวินหันมาสบตา ใครมันกล้าบังอาจถึงเพียงนี้ ปวินไม่ทันตอบ จัดการกับหลักฐานหรือยัง ลุงดำกระซิบถามพอได้ยินกันสองคน เมื่อเห็นนายตำรวจนอกเครื่องแบบกำลังเดินตรงมายังพวกเขา ปวินพยักหน้ารับก่อนจะเบนสายตาไปที่จุดเดียวกัน สำหรับพวกเขาแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไร ก็ไม่ควรที่จะให้ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะเป็นการดีที่สุด เรื่องนี้ก็เช่นกัน พวกเขาคงจะต้องสืบหาตัวการ และจัดการด้วยวิธีของพวกเขาเอง สวัสดีครับ คุณดำ คุณปวิน ผู้กองชลัดเอ่ยทักขึ้นก่อน สวัสดีครับผู้กอง ผมเสียใจด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ขอบคุณครับ ผู้กองพอจะสันนิษฐานได้ไหมครับว่าสาเหตุมาจากอะไร ผู้กองหนุ่มหันมาสบตาคนทั้งสองสลับไปมาก่อนจะตอบ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุ เราคงจะต้องพบหลักฐานอะไรเสียก่อน ถึงจะบอกพวกคุณได้ ว่าแต่พวกคุณพอจะมีเบาะแสอะไรให้เราบ้างหรือเปล่า เบาะแสยังไงครับ ปวินแซงถามซื่อๆออกมา ผู้กองชลัดยิ้มซื่อๆเช่นกัน ก็แบบว่า พวกคุณมีศัตรู เอ้ย ไม่ใช่ คือมีเรื่องบาดหมางกับใครบ้างหรือเปล่าล่ะครับ ปวินทำท่าครุ่นคิดก่อนจะตอบ เรื่องอย่างนั้นมันก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะบริษัทของเราค่อนข้างใหญ่ มีสาขามาก แต่พวกเราทำทุกอย่างโปร่งใส สินค้าในโกดังก็เป็นสินค้าที่ถูกต้อง หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุ เพราะจะว่าไปแล้ว โกดังนี้ก็ใช้งานมาหลายปี ลุงดำแสดงความคิดเห็นออกมาบ้าง ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกคุณคงต้องเสนอให้คุณลือศักดิ์ประธานบริษัทของพวกคุณสร้างโกดังใหม่ เพราะดูจากสภาพแล้ว คงจะปรับปรุงใช้งานใหม่ไม่ได้ละมั้งครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้กองมีความคืบหน้า ก็แจ้งทางเราด้วยนะครับ ปวินหันไปมองอาคารที่ตอนนี้เปลวไฟได้ดับลงหมดแล้ว ครับ เราก็คงจะต้องรอตรวจพิสูจน์หลักฐานก่อน ว่าแต่พรุ่งนี้ผมขอเชิญคุณทั้งสองไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ ครับ ขอบคุณผู้กองมาก ลุงดำหันมากล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ผมขอตัวก่อน ทั้งปวินและลุงดำมองตามหลังตำรวจหนุ่มไปด้วยสายตาที่ครุ่นคิด ผู้กองชลัดนี่ถ้าดูท่าจะไม่เบา น่าจะเป็นพวกประเภทกัดแล้วไม่ปล่อย หรือว่ายังไงปวิน ผมให้ลูกน้องดูความเคลื่อนไหวของเขาไว้แล้ว ดี เพราะดูท่าเราจะดึงเขามาเป็นพวกลำบาก เรื่องใหญ่อย่างนี้ ฉันคงต้องรายงานนายใหญ่ก่อน ลุงดำบอกก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ตอนนี้นายใหญ่อยู่ที่ไหนครับ ญี่ปุ่น ลุงดำตอบระหว่างที่รอสาย ก่อนจะเดินห่างออกไป แล้วนี่เมธหายหัวไปไหน ลุงดำหันมาถามปวิน หลังจากสนทนาโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ผมให้มันกลับไปสงบสติอารมณ์ที่อื่นก่อนที่ผู้กองชลัดจะมา ดีแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ไอ้นิสัยใจร้อนของมันนี่แก้ไม่หายสักที ถ้ายังไงก็เตือนมันหน่อย เดี๋ยวจะเสียงานใหญ่ ส่วนคนที่กำลังถูกเอ่ยถึง กำลังนั่งจิบเครื่องดื่มด้วยความสบายใจ หลังจากที่ไปดูผลงานของลูกน้องกลับมา ไอ้ต้น งานนี้แกทำได้ดี มาฉลองกันหน่อย <laughs> สุเมธหัวเราะเสียงดังด้วยความสะใจ ขอบคุณครับ ไอ้ต้นรับแก้วมาดื่มด้วยความนอบน้อม แล้วนายจะเอายังไงต่อไปครับ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ป่านนี้ตาแก่ดำคงจะรายงานนายใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกโกโกว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหม ยังเห็นเงียบๆครับ ผมว่าพวกมันคงไม่กล้าข้ามเขต ถ้าพวกมันไม่เอากับเรา งานเราคงลำบาก ไม่หรอก ไม่มีใครที่ไม่อยากจะขยายอำนาจ แค่พวกมันรอจังหวะเท่านั้นแหละ ใจเย็นๆ เชื่อว่าไม่นาน มันต้องให้คำตอบเรา สุเมธเทเหล้าลงคอ ใบหน้าเข้มเปล่งไปด้วยรัศมีเจ้าเล่ห์ แล้วเรื่องลูกสาวนายเกริก เราจะลงมือเมื่อไหร่ครับ สุเมธเหยียดยิ้มออกมาเมื่อนึกถึงใบหน้างาม ดวงตาโตที่มองเขาด้วยความสงสัยอยากรู้ ริมฝีปากอิ่มสด สีสดที่เพเยอน้อยๆนั่น จะให้ความรู้สึกอย่างไรหนอเมื่อได้สัมผัส รูปร่างแม้จะเล็กบาง แต่ก็ดูอวบอิ่มน่าโอบกอดไว้ในวงแขน ตอนนี้ฉันอยากจะเล่นเกมสนุกๆกับไอ้ปวินซะแล้ว ไอ้ต้นมองใบหน้าของผู้เป็นเจ้านายยังไม่เข้าใจ ทางด้านปวินหลังกลับถึงบ้าน เขา โต้ง และไผ่ ยังนั่งปรึกษาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น นายคิดว่าเป็นฝีมือของใครครับ ไอ้ไผ่ถามเจ้านายหลังจากส่งเครื่องดื่มให้ ปวินหันมามองหน้าลูกน้อง พวกแกคิดว่ายังไง ผมนึกไม่ออกจริงๆ นายว่าใครมันจะกล้ามาลองของกับเรา ไอ้ไผ่บอกพร้อมกับเกาหัวตัวเอง นั่นสิครับ ไอ้แกลลอนน้ำมันก็บอกได้ดีว่ามีคนวางเพลิง หรือว่าพวกโกโกวาครับนาย ไอ้อ้วนออกความคิดเห็นบ้าง มันจะกล้าผิดข้อตกลงเหรอ ไอ้ไผ่ถาม ก็ไม่แน่ ผมได้ข่าวว่ามาเฟียจากญี่ปุ่นมาอยู่กรุงเทพหลายคน ไอ้โต้งบอกสิ่งที่เขารู้มา มันจะย้ายมาตั้งรากที่นี่หรือไง ไอ้ไผ่ถามเชิงประชด ดูเหมือนพวกมันจะถูกปราบอย่างหนักจากทางโน้น ก็คงจะหนีมากบดานบ้านเรา ถ้ามันหนีมากบดาน มันก็ควรจะอยู่เงียบๆ ไม่น่าจะมาหาเรื่อง คราวนี้ปวินเป็นฝ่ายวิเคราะห์ มันอาจจะเป็นพวกอยากลองของก็ได้นะครับนาย ไอ้ไผ่บอกพร้อมกับถูหมัด ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็น่าจะต้อนรับมันให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย นะครับ ไอ้อ้วนเห็นด้วยกับไอ้ไผ่แล้วกระแทกหมัดที่ฝ่ายมือ เรายังไม่รู้แน่ชัด ใครบางคนมันอาจจะใช้เราเป็นเครื่องมือก็ได้ เพราะฉะนั้นเงียบๆไว้ก่อน ปวินบอกลูกน้อง เพราะรู้ดีว่าไผ่และอ้วนเป็นคนประเภทใจร้อนและมักใช้กำลังมากกว่าสมอง ซึ่งตรงข้ามกับโต้ง แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาทั้งสามมีเหมือนกันก็คือ ความซื่อสัตย์ต่อปวิน หลายต่อหลายครั้งที่พวกเขาทั้งสามยอมเสี่ยงชีวิตให้กับปวิน ปวินเองก็เช่นกัน เขาไม่เคยปล่อยลูกน้องให้ออกไปเสี่ยงโดยที่ไม่มีเขาเช่นกัน ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำ อาจจะมีคนของเราร่วมมือด้วย นายคิดว่าจะมีหนอนหรือครับ ใช่ มันอาจจะแฝงตัวอยู่นานแล้วก็ได้ พวกแกสังเกตดูลูกน้องของตัวเองให้ดีๆ แล้วก็จับตาดูคนอื่นๆด้วย โดยเฉพาะลูกน้องของไอ้เมธ นายสงสัยคุณเมธหรือครับ ไอ้ไผ่ถามด้วยความประหลาดใจ เปล่า เพียงแต่ฉันสงสัยลูกน้องของเขา เพราะมีหน้าใหม่ๆเข้ามา ทำไมมันมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาพร้อมๆกันก็ไม่รู้ ยุ่งอะไรของเอง ไอ้อ้วนหันมาถามไอ้ไผ่ที่บ่นออกมา อ้าว เองลืมเรื่องของนายเกริกแล้วหรือไง จริงด้วย ทำไมมันเกิดขึ้นไล่ๆกันนักก็ไม่รู้ ยังกับตั้งใจ คำพูดลอยๆของอ้วนทำให้ปวินและโต้งฉุกคิด นั่นสิ ยังกับเป็นการวางแผนไว้เลย หรือว่าสองเหตุการณ์นี้จะเชื่อมโยงกันครับ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเรา ปวินกอดอกใช้ความคิด เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวคนวางเพลิงให้ได้เสียก่อน ไปสืบดูจากพวกนักเลงหน้าบ่อน ที่พวกมันทำคงจะไม่ใช่พวกมืออาชีพ ถึงได้ทิ้งหลักฐานไว้อย่างนี้ ในขณะเดียวกัน ลุงพลเองก็นอนไม่หลับ เขากระสับกระส่ายจนต้องลุกออกมาจากที่นอน ในตาฉายแววกราดกลุ้มด้วยความเป็นห่วงคุณหนูของเขา แม้นายเกริกจะให้นายเมธช่วย แต่เขาก็ยังไม่ไว้วางใจนัก แล้วนี่มันก็ล่วงเข้าวันที่4แล้ว หากครบกำหนดแล้วปวินยังไม่ได้ของตามที่เขาต้องการ พอมพันจะเป็นอย่างไร เขาเองไม่อยากที่จะคิด ยิ่งนึกถึงการกระทำและคำพูดของปวิน ก็ยิ่งทำให้ไม่สบายใจ เพลง ลุงพลมองเศษแก้วที่แตกกระจายอยู่บนพื้น ก่อนจะมองไปยังผู้เป็นนายที่ปามันลงไปในพื้นเพื่อระบายความคับแค้น เกิดอะไรขึ้นหรือครับท่าน ลุงพลถามด้วยความตกใจ ก็จะอะไรเสียอีก ไอเสี่ยอมรเทพ มันกดราคาเสียจน โถ่เว้ย ราคาอย่างน้อยก็น่าจะ25 ล้าน น้อย มันจะให้แค่10 ล้าน กว่าจะได้มา กูต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย มันยังกะจะมาเอาเปรียบกูอีก ไอ้อมรเทพ ย้ายเป็นทีของกูบ้างก็แล้วกัน ลุงพลมองดูเจ้านายที่บ่นด่าด้วยความเคืองแค้น เดินงุนง่านไปมาด้วยความกังวลใจ มันแน่อยู่แล้วกับของร้อนอย่างนี้ ดีไม่ดีใครรับซื้อไว้อาจจะซวยเอาได้ แม้เสี่ยอมรเทพเองถึงจะมีอิทธิพล เขาก็คงไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัวเองเท่าไหร่ หากว่าสิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มค่าพอที่จะเสี่ยง ทำไมคุณท่านถึงได้มั่นใจว่าเสี่ยอมรเทพจะไม่หักหลังล่ะครับ ลุงพลถามขึ้น แววกังวลอยู่บนใบหน้าอย่างเห็นได้ชัด ประสบการณ์เตือนเขาว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ไอ้เสี่ยอมรเทพมันอยากได้ของกับฉันจะตาย มันคงไม่กระตุกกระตากหรอก โอกาสงามๆแบบนี้มันคงไม่ปล่อยให้หลุดมือ ดูว่ามันจะให้ฉันได้อีกสักเท่าไหร่ ว่าแต่ปวินมันติดต่อมาอีกหรือยัง ยังเลยครับ พรุ่งนี้จะถึงกำหนดแล้ว เราจะใจเชื่อใจคุณสุเมธได้แน่หรือครับ ตอนนี้ก็มีแต่เขาเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยเราต่อกรกับปวินได้ ไอ้เมธคงมีแผนการ พล แกโทรไปบอกปวินว่าฉันตกลง แต่ขอเวลาอีก1 อาทิตย์ เพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเอง ถ้าเขาไม่ยอมล่ะครับ เรื่องของฉันตอนนี้คงจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาแล้วล่ะ หมายความว่ายังไงครับ ลุงพลยังไม่เข้าใจ ฉันได้ยินมาว่าโกดังใหญ่ของพวกมันถูกวางเพลิง ตอนนี้พวกมันคงวุ่นหาคนบงการ ระหว่างนี้เราหาทางเอาตัวยายหนูออกมาก่อน ทุกอย่างฉันได้เตรียมการไว้แล้ว นายเกริกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่คาดหวัง จากเดิมชีวิตครอบครัวที่มีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่กลับต้องตกมาเป็นทาสการพนัน หลังจากที่ต้องสูญเสียภรรยาไปด้วยโรคร้าย เมื่อมารู้ตัวทุกอย่างก็สายเกินไป ทรัพย์สินที่เคยมีจนคิดว่ากินไปทั้งชีวิตก็ไม่หมด กลับร่อยหรอลงไปจนแทบจะไม่มีเหลือ หน้าตาในวงสังคมก็ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนจนถูกตัดญาติขาดมิตร สุดท้ายเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในวังวนของอบายมุข แล้วด้วยความรักบุตรสาว ไม่อยากจะให้ล่วงรู้ในความอัปยศนี้ จึงต้องส่งบุตรสาวไปอยู่ต่างประเทศ นายเกริกหวังมาตลอดว่า สักวันเขาจะหาเงินสักก้อน กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกสาว และครั้งนี้จะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้าย ถ้าเขาพลาด นั่นคือชีวิตของเขาคงต้องจบลง ลุงพลมองหน้าเจ้านายอีกครั้ง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมา โทรหาประวินตามคำสั่ง สายตาทั้งสามคู่จ้องมาที่ร่างสูงเป็นตาเดียวกัน ก็ได้ บอกนายของแกด้วย ฉันให้โอกาสครั้งสุดท้าย แล้วร่างสูงก็วางสาย ส่งโทรศัพท์คืนให้กับโต้ง ก่อนจะหันมา ว่าแต่ส่งคนไปประกบหลังที่คิดว่านายเกริกจะไปปล่อยของหมดแล้วใช่ไหม ครับ ดีมาก คราวนี้เราก็รอเวลาให้ปลามากินเหยื่อ ตอนที่ 5 จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ